อืมขอรับเป็นไก่ย่างแล้วกันนะคะ แล้วขายยังไงคะ
ไก่ย่าง เอ่อไก่ย่างไม้ละยี่สิบห้าบาทส่วนส้มตำถุงละหนึ่งร้อยจ้ะ
โอ้โห ขึ้นราคาซะแล้วเหรอ ของขึ้นราคาเหรอคะ
ก็ขายราคานี้มาตั้งนานแล้วจ้าแสดงว่าหนูไม่ใช่คนแถวนี้แน่เลยอ่ะแหม ใช่แน่เลยเพราะขับรถเบนซ์มาแถวนี้ไม่ค่อยมีใครขับรถเบนซ์แหมทำมาเป็นตกอกตกใจ ราคาไก่ย่างแค่เนี้ยแล้วหนูขับเบนซ์คันเป็นล้านราคาไก่ย่างส้มตำแค่นี้ไม่มีปัญญาซื้อแต่มีปัญญาซื้อรถหรูๆแพงๆขับโถ ไม่สงสารคนหาเช้ากินค่ำ
เห็นลูกค้าขับรถเบนซ์มาก็ขึ้นราคาซะงั้นนิสัยอะ
คุณเดี๋ยวคุณแล้วส้มตำที่คุณสั่งเอาไว้ล่ะ เพราะเธอเลยคนเดียว
ฮะ หนูเหรอคะ แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเรายึดมั่นนะคะ ก็คือความซื่อสัตย์ในการค้าขาย คิดดูแล้วกันค่ะ ว่าเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นวันนี้เป็นเพราะใคร
โอ้ย โอ้ยร้อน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 
ส้มตำไหมจ๊ะ
เออ อื้อหือหอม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 มาแต่ไกลเลย
ไก่ย่างไงกลิ่นไก่ย่างนี่เพิ่งย่างใหม่ๆเลยนะลองดูไหม
เอออ่ารู้รู้กันอยู่แล้วอร่อยอร่อย
อร่อย
อ่าไก่ย่างสอง
โอเคได้จ้า
ส้มตำปลาร้าหนึ่ง
โอเคจ้า
ข้าวเหนียวหนึ่งห่อ
โอเคได้จัดไปสั่งแบบนี้ทุกวันแม่ค้าจำได้แล้ว
กินเหมือนเดิมอ่ะกินคนเดียวอ่ะนะ ไม่แบ่งใคร
ไก่ย่างสอง ส้มตำปลาร้าหนึ่งเนาะรอแป๊บหนึ่งโอเคจ้า
อืม ไม่หรอ
โอ้โหนี่จัดไปเลยปลาร้าจุก
อืม
ๆแล้ววันนี้ไม่ไปทำงานเหรอ
ก็ทำอยู่เนี่ยถึงได้มาอุดหนุนโอ้ย
อ๋อนี่
โอ้โหร้อนมากเลย
ใช่ช่วงนี้คือร้อน
แบกเหนื่อยโอ้ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วจ้า
เจ้าของบ้านก็เรื่องมากจัง อืมยกปูนแต่ทีก็เหนื่อยเนี่ย
เอาข้าวเหนียวด้วยไหมเนี่ย
เอาเลยค่ะข้าวเหนียวหนึ่งห่อค่ะ
ส้มตำหนึ่ง
ข้าวเหนียวหนึ่งแม่ค้าบอกสามสองโอเค
แถมหนึ่งเป็นสอง
ไม่ลืมหรอก
ไก่ย่างไม้ละสิบห้า สองไม้สามสิบ ส้มตำหกสิบเป็นเก้าสิบ ข้าวเหนียวอีกห่อหนึ่งเป็นสิบบาท รวมเป็นหนึ่งร้อยบาท แล้วก็แม่ค้าแถมให้อีกหนึ่งห่อจากข้าวเหนียวมา
เออเหรอ โอเคโอเคร้อยหนึ่งพอดีเลย
หนึ่งร้อยพอดี
เหมือนเหมือนรู้อ่ะ <laughs> ซื้อประจำคาราคาเดิมซื้อประจำ
เหมือนรู้ซื้อเก่งมากเลยนะเนี่ย โอ้โห โอเค ขอบคุณมากนะจ๊ะอุดหนุนใหม่นะ
อ่าโอเคขอบคุณครับ
เดี๋ยวค่อยกลับมาอุดหนุนใหม่นะ
คุณนุนใหม่ไปแล้ว
รับอะไรดีจ๊ะ
เอ่อปีกไก่สามไม้สี่สิบห้าบาทใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะไม้ละสิบห้าบาท สามไม้ใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
แล้วเอาส้มตำไปด้วยไหม ส้มตำถุงละหกสิบบาท ข้าวเหนียวสิบบาท กินด้วยกันเนี่ยอร่อยนะ
ได้ค่ะงั้นเอาส้มตำหนึ่งถุงแล้วก็ข้าวเหนียวหนึ่งด้วยค่ะ
อ่ะ โอเคได้ ถ้างั้นรอแป๊บหนึ่ง แซ่บๆเลยไหม
แซ่บเลย
โอเค จัดให้เลยพริกจุกๆ
ถึงละ ร้านเจ้าประจำของเรา ไปกินซะหน่อยดีกว่า
อ่าคุณหนูรับอะไรดีคะ
อืมขอรับเป็นไก่ย่างแล้วกันนะคะ แล้วขายยังไงคะ
ไก่ย่าง เอ่อ ไก่ย่างไม้ละยี่สิบห้าบาท ส่วนส้มตำถุงละหนึ่งร้อยจ้ะ
โอ้โห ขึ้นราคาซะแล้วเหรอ ของขึ้นราคาเหรอคะ
ก็ขายราคานี้มาตั้งนานแล้วจ้า แสดงว่าหนูไม่ใช่คนแถวนี้แน่เลยอ่ะ แหม ใช่แน่เลยเพราะขับรถเบนซ์มาแถวนี้ไม่ค่อยมีใครขับรถเบนซ์แหมทำมาเป็นตกอกตกใจ ราคาไก่ย่างแค่เนี้ย แล้วหนูขับเบนซ์คันอื้อหือเป็นล้าน ราคาไก่ย่างส้มตำแค่นี้ ไม่มีปัญญาซื้อ แต่มีปัญญาซื้อรถหรูๆแพงๆขับ โห ไม่สงสารคนหาเช้ากินค่ำ
มันคนละเรื่องกันนะคะป้า การค้าขายมันก็ต้องมีความซื่อสัตย์ ไม่ใช่เห็นหนูขับรถเบนซ์ขึ้นมาก็ขึ้นราคา อย่างนี้ไม่ถูกนะคะ
นี่อะไร ฉันน่ะขายราคานี้มาตั้งนานแล้ว
แน่ใจเหรอคะ นี่ ร้านนี้ นี่ ร้านนี้นะคะ ถูกมากเลยค่ะ ไก่ไม้ได้สิบห้าบาทเอง แล้วก็ตำไทยกี่บาทนะคะ
ตั้งแต่หกสิบบาทจ้า
หกสิบบาท
ตั้งแต่หกสิบบาทจ้า
หกสิบบาท โอ้โห อุดหนุนกันได้เลยนะคะ
นี่หนู เป็นคนเดียวกับที่มาซื้อตอนนั้นเหรอ
ก็ใช่สิคะ
ส้มตำไก่ย่างจ้า ส้มตำไก่ย่างจ้า ส้มตำแซ่บๆเลย วันนี้มีหลายตำเลยนะ ตำไทย ตำปลาร้า ตำไข่เค็ม อ้าว เอาอะไรดีจ๊ะ
ไก่ย่างไม้กี่บาทอะคะ
ไก่ย่างไม้สิบห้าบาทจ้า
งั้นขอเอาไก่ย่างหนึ่งไม้นะคะ แล้วก็ขอเอา อืมตำไทยแล้วกันค่ะ
โอเคได้เลยจ้ะรอสักครู่นะจ๊ะ
ร้านนี้ถูกดีแฮะ ลงรีวิวซะหน่อยดีกว่า นี่ ร้านนี้นะคะ ถูกมากเลยค่ะ ไก่ไม้ละสิบห้าบาทเอง แล้วก็ตำไทยกี่บาทนะคะ
รับไปหกสิบบาทจ้า
หกสิบบาท โอ้โห อุดหนุนกันได้เลยนะคะ อุดหนุนกันได้เลยนะคะโอ้ ลงรีวิวซะหน่อยดีกว่า
เสร็จแล้วจ้า
โอนนะคะ
โอเคจ้ะทั้งหมดเจ็ดสิบห้าบาทจ้ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมอุดหนุนใหม่นะจ๊ะ ฉันจะเพิ่งขึ้นราคาหรือว่าขึ้นนานแล้วมันก็เรื่องของฉัน ถ้าคุณไม่ซื้อก็ออกไปอย่ามาเกะกะฉันจะขายของ
งั้นฉันก็ไม่ซื้อแล้วเหมือนกันค่ะ เห็นขายคนก่อนหน้านี้ก็ราคาเดิม
ไก่ย่างไม้ละสิบห้า สองไม้สามสิบ ส้มตำหกสิบเป็นเก้าสิบข้าวเหนียวอีกห่อหนึ่งเป็นสิบบาทรวมเป็นหนึ่งร้อยบาทแล้วก็แม่ค้าแถมให้อีกหนึ่งห่อจากข้าวเหนียว
เออเหรอ
เห็นลูกค้าขับรถเบนซ์มาก็ขึ้นราคาซะงั้น นิสัยอะ
คุณเดี๋ยวคุณแล้วส้มตำที่คุณสั่งเอาไว้ล่ะ เพราะเธอเลยคนเดียว
ฮะ หนูเหรอคะ
ใช่
ป้าคะ ป้าไม่คิดว่าคนรวยเคยลำบากมาก่อนเหมือนกันนะคะ หนูอะตอนเด็กๆอะก็เคยลำบากนะคะ พ่อแม่หนูยากจนมาก หนูต้องช่วยพ่อแม่ขายของตามข้างถนน ตามสวนสาธารณะ
ก็ว่าจะไปกินสุกี้เป็นนานาไง
โอเคได้แต่แวะซื้อเคสโทรศัพท์ก่อนได้ไหม
พี่คะข้าวเกรียบหนึ่งถุงไหมคะ หนึ่งถุงสามสิบห้าบาทค่ะ หนึ่งสามถุงหนึ่งร้อยบาทค่ะ
เอาเอาไหม
เอาก็ได้นะจะได้นั่งกินอ่ะ
เออเออเอาเอานั้นพี่เอาหนึ่งถุงนะคะ เออเอาเอา
เอาสามถุงไหมคะ เพราะว่าพี่เอาเงินร้อยอะค่ะ
หนึ่งร้อยอ๋อถ้าสามถุงคือหนึ่งร้อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ช่วยซื้อหน่อย
เอาสามถุงเลยก็ได้นะ
เออสงสารน้องเขา
งั้นพี่เอาสามถุงนะคะ
โอเคค่ะ
ขอให้ขายดีนะคะ
ค่ะ สงสารน่า
สงสาร
พี่คะข้าวเกรียบไหมคะหนึ่งถุงสามสิบห้าบาท อ่าสามถุงหนึ่งร้อยบาทค่ะ
โอ๊ย ไม่กิน ไม่เห็นเหรอคนกำลังออกกำลังกายอยู่เนี่ย โหยกินก็อ้วนดิ
เธอเธอมาเล่นกันไหม ไม่อะเราช่วยแม่ขายของอยู่นะ พี่คะข้าวเกรียบไหมคะ
จนพวกเราก็ตั้งตัวได้ แล้วก็พอมีฐานะตามลำดับ แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเรายึดมั่นนะคะ ก็คือความซื่อสัตย์ในการค้าขาย คิดดูแล้วกันค่ะ ว่าเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นวันนี้เป็นเพราะใคร
ไปได้ก็ดีกลับซื้อ ส้มตำไหมจ๊ะส้มตำไหมจ๊ะ
โอ้โอ้ไม่ค้าวันนี้
มา
ไม่ค่อยมีคนเลยนะเห็นตั้งนานแล้ว
รับอะไรดีจ้าวันนี้
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือน ไก่ย่างเนาะไก่ย่างเหมือนเด
อ่าที่ไก่ย่างสิ
ม
นี่คุณ
อง ส้มอะไรฮะ
ฉันว่านะ ไปซื้อร้านอื่นเถอะ ร้านเนี่ยแม่ค้าขี้โกง ดูสิ ป้ายราคาก็ไม่มี คิดจะขึ้นราคาให้คนนู้นคนนี้ ฉันน่ะเคยเห็นมาแล้วกับตา
เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่จริงไม่จริง
จริง จริงดิ
จริงค่ะ วันก่อนเนี่ยมีน้องขับรถเบนซ์มาก็ขึ้นราคาซะงั้นนั้นอ่ะ ไปเถอะคุณ ไปกินร้านอื่นเถอะ
เฮ้ย ใช่ใช่ผมเกลียดนักเลยแม่ค้าขี้โกงแบบขึ้นราคาอะไรแบบเนี้ย
จริงค่ะ
ผมไม่ชอบหรอกเรื่องแบบเนี้ยเฮ้ย
ไม่ไม่จริงไม่จริงกลับมาซื้อก่อน
ผมเกลียด
ไปกันเถอะคุณ
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น
ร้านนู้นอะดีกว่า มาเถอะ
โอเค ไม่ผมไม่ชอบ
คุณคุณเข้าใจผิดแล้ววันนั้นน่ะมันเข้าใจผิดกลับมาก่อน อ้าวคุณ
เอ่มขอปีกไก่สองไม้แล้วกันนะคะ แล้วก็ส้มตำสองถุง แล้ววันเนี้ยราคาเท่าไหร่
แหมปีกไก่ก็มาละสิบห้าบาทเหมือนเดิมแหละคุณ ป้าขอโทษละกันวันนั้นน่ะจริงๆอ่ะ ป้าเองอ่ะก็ผิดเองนั่นแหละ เหมือนที่หนูพูดเลย ดูสิตั้งแต่วันนั้นน่ะพอลูกค้า มาเห็นวันที่ป้าโกงหนูอ่ะ ก็ไม่มีใครมาซื้อร้านป้าเลย
เฮ้ย ความอร่อยของร้านเนี้ยเขาก็บอกกันปากต่อปาก แต่สงสัย ความโกงของร้านเนี้ยเขาก็บอกกันปากต่อปากด้วยแหละ
งั้นป้าต้องทำยังไงอ่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปอ่ะ ป้าคงไม่มีเงินพอที่จะจ่ายค่าเช่าบ้านเช่าแผงค่าเทอมลูกค่าน้ำมันรถ
งั้นเอางี้รอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวหนูมา
อ้าวไปไปไหนอะแล้วแล้วที่สั่งไม่เอาแล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่
อ้า ส้มตำกับไก่ย่างก็เสร็จแล้ว เอ้า โธ่นึกว่าจะไม่กลับมาเอาส้มตำกับไก่ย่างที่สั่งป้าไว้ซะละ
อ่ะงั้นหนูขอ แล้วก็ อืม อันนี้ป่ะ
อะไรอ่ะ
ก็ก็ป้ายราคาไงคะป้า ชัดเจนดี ยุติธรรมดี เวลาคนมาซื้ออ่ะก็จะได้เห็นราคาด้วย
อ๋อขอบขอบคุณมากเลยนะ ก็ดีเหมือนกันนะ เขาจะได้เชื่อใจป้าว่าป้าจะไม่โกงแล้วเขาจะได้เห็นราคาเลยว่าป้าขายเท่าไหร่
ก็ดีแล้วค่ะป้าที่กลับตัวกลับใจได้ เอืมแล้วส้มตำนี้กี่
อ่ำส้มตำกับไก่ย่างนี้ถือว่าป้าให้หนูละกันไม่คิดเงินนะเป็นการขอบคุณที่ทำป้ายมาให้ป้า
ให้เหรอคะ
ใช่จ้ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะป้า งั้นหนูไปก่อนนะคะ โอ้อ๋อแล้วก็ เอ่อ ถ้าสมมติอนาคตอะ ราคาวัตถุดิบอะมันสูงขึ้น ป้าก็แค่แก้ไขราคาตรงป้ายนั่นอะเพิ่มตามก็ได้ค่ะ มันชัดเจนดี เวลาคนมาซื้อก็จะได้รู้สึกโล่งใจว่าไม่ได้โดนโกง
อืม
โอเคไหมคะ
โอเคจ้ะโอเคจ้ะ
เนี่ยอย่างนี้ก็แบบวินวินทั้งสองฝ่ายเลย
โอเค
งั้นหนูก็ไปกันนะคะ ขอให้ป้าขายดีนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะขอบคุณมากเลยจ้า
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ตำไทยใช่ไหมโอเคโอเคจ้า
ป้าผมเอาสองไม้ครับ
เอาส้มตำด้วยไหม
ส้มตำปูปลาร้าหนึ่งถุงค่ะ
โอเคจ้าแป๊บหนึ่งนะรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะใส่ถุงให้ ได้แล้วได้แล้วค่ะ
แล้วส้มตำผมอ่ะ
ส้มตำแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอ้โหแป๊บหนึ่ง ไก่ย่างสองไม้
หนูขอไก่ด้วยนะคะป้า
ผมส้มตำปูปลาร้าด้วยครับ
จ้า
ไก่ย่างสองไม้แล้วก็ส้มตำสองถุงนะคะ
ปลาร้าด้วยเหรอ จ้า สามเลยได้ไหม นี่จ้า
ขอบคุณมากเลยนะคะ
จ้า วันหลังอย่าลืมมาอุดหนุนด้วยนะ <sighs> ขายดีจริงๆตั้งแต่มีป้ายเนี่ย ลูกงี้นะทำนานแล้ว